Chocolate fudge and red balloons, argyle socks and the blue suede shoes. A stroll in Central Park with you, bare feet on sands in Malibu.
ตลอดถึง ท่านวิทยากรนะครับท่านอาจารย์เสกนะครับ อะไรกับทางในหลวงก็จะมีกิจกรรม
มันจะมีเนี่ย YouTube อ่ะ
เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟน เพื่อนำเสนอนะครับเกี่ยวกับการ ทำงานการนำเสนอผลงานต่างๆครับดีมากเลยครับ
ได้ความรู้มากเลยค่ะ ได้รับความรู้เพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีด้วยกับทางกศนที่มีการจัดอบรมให้ความรู้สมาร์ทโฟนในครั้งนี้ขึ้นมา
ครับก็มาอบรมวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับการ ใช้โทรศัพท์การสื่อสาร
ครับพออบรมวันนี้ก็ได้ความรู้ เอาไปบอกเพื่อนๆหลายคนอยู่
ก็ดีใจที่กศนให้ความรู้ ในชุมชน หรือผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ได้มาเรียนรู้ตรงนี้ก็ดีใจครับ ได้
ครับวันนี้ได้มา วิธีการใช้สมาร์ทโฟนนะครับก็ได้ความรู้หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะการใช้แอป หรือการใช้ไลน์ในการติดต่อ สื่อสารซึ่งกันและกันโดยเฉพาะ กลุ่ม ผู้นำผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยก็ต้องมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ
เข้ามาเรียนรู้กับ ICT นี่รู้สึกว่า เพิ่งนับหนึ่งครับยังไม่ได้ ขยับไปถึงสองสามแต่ว่า ก็ ว่าจะต้องเรียนต่อไป
วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟนและก็การใช้ไลน์เฟซบุ๊กค่ะ
ใจนะคะที่กศนได้เปิดโอกาสได้มาสอนเกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟน ได้ไปเรียนรู้เลยต่อไปค่ะ
ได้อบรมที่กศนได้ความรู้มากมายค่ะได้รู้จักเพื่อนหลายคนเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีครับจากที่ไม่เป็นก็เป็นครับ รู้สึกดีครับ
ก็ขอขอบคุณกศนนะคะที่ให้ความรู้เพิ่มเติมกับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ เป็นเลยอะค่ะ
ค่ะเป็นการอบรมที่ยอดเยี่ยมมากค่ะจากที่ไม่รู้ได้รู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ